สวัสดีครับทุกคนผมทศโส พลนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาอยู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผม map ที่เราจะเล่นเนี่ยฮะเป็นโหมด Role Play หรือว่าบทบาทนั่นเองครับ แต่ว่านะครับผมคนที่จะเล่นเนี่ยไม่ใช่ผมในปัจจุบันครับ เป็นผมในอดีต ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผมเอาคลิปที่ผมไลฟ์สดบน YouTube ตอน2ทุ่มเนี่ยมาลงนั่นเองครับ ที่ผมอยากเอาคลิปไลฟ์สดเนี่ยมาลงเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเนี่ยที่ผมเล่น Roleplay นั่นเองครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยดีกว่า Welcome to Brookhaven ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Brookhaven เอ๊ะเหมือนพี่เคยเข้ามาเลยปะตอนที่เล่นกับไอ้เจ้ากล้าแหละคือวันนี้เนี่ยผมได้ชวนเพื่อนมาเล่นนะครับผม
เป็นครั้งแรกเนี่ย
เล่นยังไงอะ มี tools มีอะไรพวกอะไรต่างๆมากมาย เราอยากไปที่บ้านเราก่อนได้ไหมฮะ อ๋อ นี่คือบ้านของเราอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่แล้วนี่ชื่อคนอื่นหรือเปล่า Vacant แปลว่าว่างใช่ไหม ทำไงอะ Yes Oh God นี่บ้านเราเองแต่พวกที่เป็นดาวๆนี่คืออะไรอะที่เป็นดาวๆนี่คือเอาไม่ได้เหรออ่ะเอาอันบ้านนี้แล้วกันอ่ะ ว้าว ทุกคน this is a house ทุกคนเราได้ house มาแล้ว เปลี่ยนรูปอวตารได้ด้วยเหรอ มี bigger กับ smaller ว้าวตัวเล็กได้ตัวใหญ่ก็ได้เอาไม่อยากได้ตัวใหญ่ๆอะฮะ นี่แหละตัวใหญ่สุดแล้วก็เปลี่ยนอะไรได้อีกอะมีทรงผมมีหมวก ใครเขาขับรถมาตรงหน้าผม เอาหมวกเนี้ยฮะน่ารักดีเออนี่แหละ
กิมจิตกโต๊ะเลยทำ
เรียบร้อยฮะนี่แหละที่ผมต้องการ ออกไงล่ะ ไปหน้าตั้งต้นยังไงฮะโอเค ฮัลโหลฮัลโหล นี่คืออะไรมีรถเหรอมีม้ามีรถตำรวจ รถสปอร์ตรถ ATV ผมขอขี่รถ ATV ได้ไหม ว้าว โอ้ god ตายฮะตายสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านทศพลนะครับผมและนี่ก็คือ นี่จะเป็นห้องน้ำฮะห้องน้ำไม่ใช่ฮะ มีครับผมมาดูห้องนอนผมได้นะครับผมเดี๋ยว บ้านเรามีเป็นระบบประตูล่องหนนะครับผม คุณอาจจะมองเห็นประตูแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประตูนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นประตูล่องหนที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้เนื่องจากว่ามันล่องหนอย่า นี่นะครับผมเราก็เวลามี นี่จะ เป็นห้องน้ำนี่ครับผมเวลาสมมติว่าคุณอยากจะแอบดูใครอาบน้ำนะฮะแล้วก็สามารถพุ่งเข้าไปได้เลยนะฮะได้เป็นไงล่ะ very easy นะครับ สมมติว่าอันนี้คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมฮะสมมติว่าคุณอยากดูคนเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมนั่นแหละฮะโอ้ god โจรบุกบ้านบ้านผมแตก บ้านผมแตกทุกคนบ้านผมแตกยังไงอ๋อแล้วก็มีรถของคนอื่นที่เราสามารถขโมยได้ฮะ นี่แหละฮะแล้วก็ขโมยรถคนอื่นไป <laughs> แล้วก็ขโมยรถคนอื่นไปเลยครับ แล้วก็ขโมยรถคนอื่น โอ้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเหมือนจะว่ามีร้านขายไอติม
รับเอดผมหน่อยครับชื่อชีแกง
ขอบคุณณัฐพัฒน์สำหรับ donate นะครับพี่ไม่รับแอดโมนะจ๊ะขออภัยด้วยครับ โอ้นี่เราไปพบที่ไหนเนี่ยผมอยากกินไอติมฮะ ขอไอติมวานิลาหน่อยฮะ ว้าว อร่อยมากครับผมตอนนี้ไอติม อร่อยสุดๆแล้วนี่ใครเนี่ยขอยืมรถหน่อยนะ บ๊ายบาย โอ้หรือเขาอยากได้ไอติมอ๋อ เราเอาไอติมให้เขาได้ไหมอ่ะ ทำไมเขาไม่กินไอติมเราวะฮะ โอ้สวัสดีรถใครอ่ะสวยดีนะ อ๋อมันคือเกมขโมยรถนี่เอง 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 ทำไมเราไม่สามารถขโมยรถเขาได้อะโอเคเราขโมยรถเขาได้ <laughs> ทุกคนเราต้องรีบไปหาหมอไม่รู้เพราะอะไรอยู่ๆก็อยากไปหาหมออ้าวรถระเบิดทุกคน สวัสดีครับผมมาสมัครงานพร้อมกับไอติม ผมมาสมัครงานครับอ๋อนี่ไง เราสมัครงานได้ด้วยแล้วนะฮะ Hospital เราจะเป็นด็อกเตอร์ทุกคน นี่ไงใครอยากจบเป็นหมอนะฮะเขาแค่มาเล่น Roblox คุณก็ได้เป็นหมอแล้วนะฮะโอ้คนไข้คนแรกของเรานะฮะมีโซดาปักอยู่บนหัวนะครับเขาออกมาแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นเอ้าสรุปเขา โค้กบนหัวนี่ไม่ใช่ของผิดปกติเหรอ เทคใครเอาอะไรมาให้เราอ่ะ ว้าวอยู่ๆก็ได้เงิน เดี๋ยวใครมาปล้นเนี่ยนี่สินะที่เขาเรียกว่าได้เงินแล้วก็โดนปล้นในทันทีอ่ะ ตอนนี้เราโดนปล้นนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะนี่จะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตีฟมีคนบอกว่ามีโจรมา เดี๋ยว เราเอาอ๋อเรานี่แหละโจรใช่ไหมโอเคเอาเงินไปแล้วไป ทุกคนนะครับผมเราเปลี่ยนอาชีพจากหมอเป็นโจรแล้วนะฮะ เอาติดอะไรวะออกไม่ได้ ทุกคนเราจะเอาเงินนี้ไปซื้อไอติม ทำไมเราขับรถไม่ได้ นี่รถใครผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเอารถระเบิดทุกคนเราจะขับรถดับเพลิงไปซื้อไอติมทุกคน โอเค very good very good ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านไอติมแล้ว เอาเงินมาเอ้ยไม่ให้เอาไอติมมา ฉันต้องการไอติม อ้าวมีอยู่แล้วนี่มาโอเค เราอยากเปลี่ยน <laughs> เราไม่อยากทำงานเป็นหมอเราอยากขายไอติม โอ้ เรามาอยู่บน ไหล่คนนี้ได้แล้ว เราลงไงอ่ะอ๋อลงได้แล้วโอเค นี่ไปที่ไหนกัน Where am I Who she it is Roleplay มันคือแบบแนวแบบอันนี้นะฮะแบบว่าทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอเราชื่อสโนอายุ10ฉันชื่อทศโสพลอายุ โอเคโดนเมิน เราอายุ12แต่เราอายุ99นะทุกคน ว้าวอะไรระเบิด โอ้ god โอเคทุกคนเราพอเล่น roleplay ได้แล้วพอดีว่าคลิปมีเราไปเปิดโหวตนะครับผมว่าเราอยากให้คนอยากให้ผมเนี่ยเล่นแบบไหนลง YouTube นะฮะเราก็เลยแบบว่าลงแบบเล่น roleplay ดีกว่าอะไรอย่างงี้นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราพอเล่นเป็นแล้วประมาณ 2% นะฮะ เรากำลังโดนดึงไปไหนฮะ ใครพาเรามาอะไรที่นี่ฮะ
พี่ครับแอดผมหน่อยครับพี่จีเมอรูมทีว
ขอบคุณอลินซิตาสำหรับ 1 บาทนะครับ
ี
พี่แม่รับเพื่อนมั่วนะครับผมขออภัยด้วยครับ โอ้เราสามารถขี่ม้าได้เหรอ อ๋อมันต้องเสกออกมาใช่ไหม เราขึ้นไม่ได้เหรอฮะ หรือเป็นเพราะเราถือไอติมอยู่ อ๋อนี่ไงได้แล้วเป็นเพราะเราถือไอติมอยู่ ว้าว very good
君の虜にな。
เคยทุกคนเราพอเล่น roleplay แบบเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไงมันเป็นแบบ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปในวันนี้นี่ก็ผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนดูแล้วก็กด Subscribe ติดตามผมเพื่อดูคลิปใหม่ๆได้นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่คุณจะได้ เห็นการแจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆในทันทีครับแล้วเจอกันครับผม